หน่อไม้พี่น้อง คุณชายสวัสดีจ้า มาไหนกันมานาบ้ามานาพ่อน้องภูมินะนี่นะ
เอาใบท่อมไปต้มครับ
อ้าวสวัสดีพี่น้องแน่ มาเล่นกาฬสินธุ์หน้าพ่อน้องภูมิ
เดี๋ยว ของมา ว่ายอ
พูด พ่อน้องภูมิจอดรถไว้นู่น คุณพ่อกับมานำ
หน้ากับบ้านบ่ไกลบ้านนี่ประมาณโล
บ่บ่ไกล
โลกว่าได้จากบ้านมัน
บางเทื่อก็นอนหน้าบางเทื่อก็นอนบ้านแล้ววะ พ่อน้องภูมิ พ่อใหญ่เพิ่น แม่จันจิลานี่เป็นคนทุกที่นะ แม่จันจิลา
ไปหมองได้กันพ่ออูกับม่วนแล้วเห็นอู
โอ้โหเก็บใบ นี่ใหญ่เลย
ใบไม้
จะไปต้มเหรอ
ใบจี
เออ
ใบหญ้ากกหญ้า
จำได้ว่าเนาะใครไป
บอยอ
บ่ได้ต้มเด้อพญม่วน
จะไปต้ม
บ่บ่บ่ได้ต้มเด้อบ่ได้ต้มมันถึงเมื่อไว้อยู่เด้อ
จะให้จับหาเมียให้บ้านบ่
เออ
โอ้เมียบ้านได้อยู่ใส่สอบปุ๋ย
เอา เอาเอามันอยู่บ่ขี่ที
บ่ใส่สอบปุ๋ยบ่ได้ขี้ใส่
มันจะ
อ๋อเราสิไปให้เอิ่ม
เราจะเอาให้ลูกเรา
ร้านละ
น้ำเรา
เออหาบักจอย
สิไปให้บักจอย โอ้ย สมใจแท้เนาะ มันสิบ่ขี่บ่
ตีตีอยู่
ตั้งแต่อยู่บ้านก็แตกยาบยาบอยู่จักสิเอาไปหยังอีก
จะไปต้ม
เอาไปได้จ้าน้ำเก็บแทง
ฮะ โอ้ยเหนียวเบิดเนี่ย
ไก่ตี
เราอยากเอาไปให้หลานเรา
เราอยากเอาไปให้ร้านเราพี่น้อง
เส้น เส้นสร้างอุดร
โอ้ยพ่อใหญ่ขุนแผนเจ้าคือหาบักทุเรียนคักแท้ พ่อใหญ่ขุนแผนพุทธเดชนี่
คุณแพนนี่ยังสิบห้าครับมังทุเล
พ่อใหญ่ขุนแผนพุทธเดชนี่
ใส่ไปต้มอยู่
คุณแพนก็อยู่กับ
ต้มแล้วไปตีอะไรก็ตี
อันนั้นโต
บ่บ่บ่ให้บ่ให้ร้านเนี่ย
คุณชายได้เห็นหลายอย่างไหม
บ่สนับสนุน
วันนี้
แม่เออแม่นอยู่
ภูมิใจหรือเปล่าได้มาได้เห็นวัดหลวงปู่ศิลา
ยังไม่ได้ภูมิอืมภูมิใจแต่ยังไม่ได้สมใจ
พ่อใหญ่พุทธเดชนี่คืออัน
ทำไมอ่ะ
อยู่บ่โดน
หาบักทุเรียนคักแท้
ยังบ่ได้
อยู่บดล
ตายทางหาบักทุเรียนแล้ว
คุณตามมาด้วยก็อยู่นานไม่ได้
บ่ให้ละรวยก็อยู่บ่ได้เด้อเบิ่งละหาบักทุเรียนลงจากอัน
พ่อน้องภูมิ
ผู้จากหยังเล่าจากไห้เล่าออกมาใส่รถ
พาไปเล่นน้ำเพิ่นเต้ละ
แต่ยิ่งเอาจะหมด
จับบ่ได้เพิ่นจะจับบ่ได้เงี้ยเงี้ยบ่ให้ไกลแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย สิได้ใกล้หรือสิได้ขนมานี่ ตาครับ
อยู่ลงอ่างน้ำ
เออ
โอ้ย
โอ้ยมาขี่ลงอ่างคักๆๆเลย
โอ้ยเนาะ
สร้างเป็นเนาะนึกว่าเป็นสีนอนได้ยังนี่
เดี๋ยวได้ผู้สิเอาไก่ให้แล้วเบิ่งคนเพื่อเอาไก่
แม่จันจิราเป็นยังไงบ้างวันนี้ร้อนหรือเปล่า
อ่อนอยู่
ได้นอนกี่ตื่นแล้วนี่
บ่ได้นอนพอตื่นแล้ว กำลังสิมาเหยียดเอว
นี่มีต้นขนุน เป็นเนื้อเหรอ หนุ่มเมืองพิง
นี่จับตัวนี้แหละให้เพิ่น ไปตีกันเลย
แล้วคนบ่ให้ไปตีตีเอาไปขากินแล้วอ่ะ แล้วบ่ให้เอาไปไปตีได้บ่ทำหลานตีได้แล้วอ่ะ
แล้วเราก็สิต้ม
ไก่จะมุดตีประตูหรือไก่ของลูกชาย
นี่ตัวนี้
บรรยากาศดีมาก แต่อามันก็หอนแน่เนาะพี่น้องเราบ่เคย มาที่โทหลักฐานเต็มเลยนี่ ขวดเหล้าขาว คาเนาะออนซ่อนเนาะ พระเจ้าอยู่จังสี่นี่มีความสุขเด้อพี่น้องมีโอนซ่าเลี้ยงไก่เลี้ยง งัวเลี้ยงหมู คนทั้งเทิงก็มีมุ้งนอน
นี่มันย่างไปหาเลยนะ
แฟนอยู่ได้ละเถียงไห้เถียงหน้าบ่ได้มี หญ้ามียูเนาะบ่เป็นตาย้านมีงูมีเงี้ยว แม้คนอยู่เลยเลยนะคะ พี่น้อง โอ้
มันยังว่าไก่เจ้าคือหลายแท้
พอยังเราเห็นอยู่
ว่าในไก่ตีเบิดว่าจะคือบ่ขาย
โอ้ย
เป็นยังว่า ไก่ตีว่าจะคือบ่ขาย
โอ้ยผมว่าใครตัวนี้เขาให้ตัวละห้าร้อยห้าร้อยไปดิ
ม่วนม่วนม่วนเขาแง่นี่แหม่
งาน
ได้
ผมว่าใคร
พอน้องภูมิเป็นไงบ้างมาถึงที่นา
บ่ตี
ฮ้อนเนาะ
แล้วตัวละห้าร้อยแล้วบ่ขาย
นั่นนะ
บ่ได้ต้มล็อกมันไปล่ะ
ใกล้ตี
เดี๋ยวค่อยไปต้มอยู่
โอ้ยอย่าสิต้มถอไว้ไกล
ว่าจะเอาไปพุ่นบ่
มันสิจับไปให้ร้านเราตุก
ไก่ตีขายเป็นพันเลยนี่น่ะ
ไก่เราที่ตัวมึงอ่ะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปอืมนี่ตัวนี้ให้ตัวนี้ บ่ให้เนี่ยชุ่มบ่ให้ชุ่มชุ่มหาเลย
มามามา
มันขายไก่แม่ตัวนี้ เอาข้าวสารแม่เดี๋ยวมันยังสิเดี๋ยวเห็น
แต่งัวก็
บรรยากาศดีเนาะพี่น้องฟังคุณเป็นอะเป็นป่าอ้อยเด้อคุณ เป็นป่าอ้อย
ไปมาตัวไหนสิ
ไปต้มยายตุ้ยไปต้ม ยายตุ้ยไปต้มไปไปต้มหุ่นเด้อ
คุณชายเดิน นี่ ทางข้ามเซ
เย็นนี้ต้มไก่กัน
เย็นนี้สนับสนุน ไอ้พ่อน้องภูมิคุณปู่ เพิ่นให้มา ต้มไก่
เราท้ายมีโซลาร์ที่เด้เรา ในเราให้มาต้ม แล้วก็ผ่านกาฬสินธุ์มาแวะลิ้นแล้วก็ในไก่มาต้ม เราก็สิรัดข้ามไปละ ข้ามไป เป็นรถจักร
อ้าว บ๊ายบายพี่น้องแน่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง และมาเห็น ทงไฮ่ทงนาป่าเขาอันแสน เขียวขจีงาม
เป็นข้างคนเที่ยว
ผู้นี้เป็นแนวเหลอ
มอไซค์เขาเที่ยวกัน
<laughs> ไม่ตุ้ย
บ๊ายบายจ้า
เป็นจะได้ไหมเตย ไปแวะวัดหลวงปู่